สบายดีอาริต้าสาวผมยาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
สบายดีเมษาเด้อ
คือหาก็เห็นเมษามาแต่ไส
<laughs> บ่ได้มาแต่ไสดอกอยู่เฮือนมีแต่บ่ได้
บ่ได้ค่อยมาเนาะบ่ได้ค่อยมาสวนอาริต้า <laughs> เฮาก็บ่ฮู้สิถ่ายคลิปหยังเนาะแต่ว่าคลิปอาริต้าสิมาเว้าเรื่องคลิปที่อาริต้าลงเมื่อวานนี้เนาะ ประเด็นอยากอันอยากหัวที่อันบ่ฮู้ดอกว่าไผเนาะประเด็นอยู่ที่ว่าแหวนแหวนที่อาริต้าใส่เนาะเป็นหยังคือใส่สองวงแล้วก็สงสัยว่าแหวนนั้นแม่นแหวนของไผเนาะเมษาใส่แหวนจักวงนี่
สอง เบื้องหนึ่งแหวนเพชรเบื้องหนึ่งบ่แม่นแหวนเพชร
นี่เนาะ แหวนนี่อ่ะจะเป็นแหวนของไอ้เพิ่งที่ซื้อให้อาริต้าใส่หรือว่าแหวนคู่กันเนาะและส่วนแหวนวงนี้แม่นแหวนของไผแหวนวงนี้ก็เป็นแหวนของไอ้เพิ่งอะแหละแหวนที่คู่กันย้อนหยังอาริต้าจึงเอามาใส่สองวงเนาะเพราะว่าย้อนกลับไปมื้อที่ไอ้เผิงมาหาอาริต้าล่าสุดเนาะเราได้มานอนอยู่เฮือนสวนและเวลาเรานอนน่ะเนาะเราเป็นคนที่มุดมัดเรานอนในหน้าเฮือนค่ะเรามุดมัดบางเทื่อเราก็ปลดออกนะส่วนหลายแล้วเราจะปลดออกเนาะจำพวกใส่คอแหวนเพราะมันมุดมัดในกระโตเราแหละปกติหั้นอยู่เฮือนเรานอนหั้นจะแก้เสื้อนอนแล้วก็จะปลดเสื้อเออจะปลดแหวนจะปลดอ่าใส่คอไว้ต่างหากแล้วบัดนี้ไอ้เผิงเรามานอนอยู่สวนอาริต้านะเราบ่ฮู้บ่อนไว้เนาะแล้วเราก็ได้ปลดใส่คอแล้วก็แหวนนะไว้ให้อาริต้าให้อาริต้าถือให้แล้วบังเอิญว่ามื้อนั้นเนาะตื่นมาตอนเช้าไอ้เผิงเราก็เมื่อตอนนั้นอาริต้าก็ยังบ่ได้ตื่นดอกมีแต่เรามาขอบว่าข้อยเมื่อก่อนเด้อเราออกมาแต่เช้าเนาะตอนนั้นแล้วบัดนี้แหวนกับใส่คอไอ้เผิงนะเราลืมถือมือนำแต่ก็ยังอยู่นำอาริต้าคือเก่าแหละหากใส่คออาริต้าบ่ได้ใส่เนาะเพราะมันใหญ่เกินแล้วก็แหวนหั้นอาริต้าก็เลยเอามาใส่ <laughs> นั่นแหละประเด็นก็คือแหวนน่ะอาริต้าเอามาใส่เองเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ถามหาไอ้เผิงเนาะเป็นหยังคือบ่มาหาอาริต้าแต่เป็นหยังอาริต้าคือบ่ไปหาไอ้เผิงก็นั่นแหละเฮาก็บ่ฮู้เนาะจักสิว่าแนวใดก็ความหมายอาริต้าก็เฮ็ดเวียกอยู่ทางพี่เนาะไอ้เผิงเราก็อยู่แต่ลาวอยู่เฮือนพุ่นบางเทื่อเราก็ไปหาเตะบ้านบ่ไปหาปลาหาหยังเนาะบางเทื่ออยู่บ้านเราก็ มันบ่มีอารมณ์ถ่ายคลิปบ่หรือว่าแนวใดนี่แหละแล้วก็อาริต้านะที่ว่าบ่ได้ไปหาอ้ายเพิ่ง ก็คืออาริต้าก็อยู่เฮ็ดเวียก แล้วก็ให้ให้อ้ายเพิ่งอะได้มีพื้นที่ความเป็นส่วนตัวเลาแหน่เนาะเพราะว่า เราเข้าไปก้าวก่ายหลายจักหน่อยก็ อึดอัดกดดันอิหยังประมาณนี้เนาะคือ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเป็นหยังคือบ่มาหาอาริต้าเป็นหยังอาริต้าคือบ่ไปหา แล้วก็ทุกคลิปที่อาริต้าลงที่บ่มีอ้ายเพิ่ง เอฟ ซี ก็จะว่าบ่ม่วนบ่หยังเนาะทั้งๆที่ ช่องน่ะก็คนละช่องเลยหั้นนะบางเทื่อเราก็ได้ถ่ายคู่บางเทื่อเราก็บ่ได้ถ่ายคู่ถ้า เอฟ ซี อยากเห็นอ้ายเพิ่งก็ไปอยู่ช่องอ้ายเพิ่งถ้า เอฟ ซี อยากเห็นอาริต้าก็มาอยู่ในช่องอาริต้า เพราะว่าเราหั้นเป็นอั่นเป็นแฟนกันเนาะยังบ่ได้สู่ขอเป็น คู่บ่าวสาวหรือว่าผัวเมียเนาะ เรามีเราเป็นแฟนกันก็อยู่แบบแฟนนี่แหละสิให้ อยู่แบบว่าอ้ายเพิ่งคือบ่มาอยู่เรือนอาริต้าเลยแบบซี้อ้ายเพิ่งเลาก็เกรงใจเนาะสิมาเฝ้าเอาอาริต้าสิมาอยู่เรือนอาริต้ามากินอยู่กับอาริต้านี่ก็ เราก็บ่อยู่แนวนั้น อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจนำกันเนาะ <laughs> นั่นแหละ นี่ บรรยากาศยามแลงเราเดี๋ยวเราสิพาพายเรือเนาะหลังจากที่เรา บ่ได้พายโดนเติบ ไปบ่เมษา ไปไหม จับดีๆเด้อเออกดได้เด้อเราสิให้เมษาจับกล้องให้เราเนาะ นั่งจับดีเด้อ เราสิพา เอฟ ซี ไปพายเรือ ออกมาแล้วค่ะ น้ำเราก็เขียว <laughs> แต่ก่อนเป็นสีทะเลเนาะเมษาเดี๋ยวนี้เป็นสีเขียว
คันใส่สีแบบสีฟ้าเข้าไปเพิ่มนี่แฮ่งคักเลย
ที่อั่นเราก็สิพาไปเบิ่งเรือที่เขาเจ้ามาซ้อมเนาะ ตอนอาริต้าไลฟ์สดและอาริต้า ไลฟ์สดใน Facebook เลยอาริต้าบอกว่า เขาเจ้ามาซ้อม ขอซ้อม เรืออยู่ หนองอาริต้าเพราะว่าเพิ่นจะเอาไปซ้อมเพิ่นจะเอาไปแข่งอยู่เมืองชล นี่ เอฟ ซี แปลกตาบ่เห็นอาริต้าใส่สิ้น เราก็มาเป็นแบบสาวลาวเหียบห้อยหน่อยนึง เหียบห้อยผัด <laughs> หนังพายเนาะอ่ะเราก็สิพายแบบนี้เอา <laughs>
แม่ยิงคาราโอเกะ
พามาเบิ่งบรรยากาศ
แม่ยิงคาราโอเกะ
อ่าอาริต้าอยากถาม เอฟ ซี เนาะว่า ระหว่างที่อาริต้าถ่ายคลิปแบบสดๆโดยบ่ได้ใส่เสียงซาวด์เสียงพิณบ่เสียงเอฟเฟกต์นี่นะ มันก็ เป็นตาเบิ่งอยู่บ่หรือว่าน่าเบื่อเนาะเพราะว่าอาริต้าเคยใส่เสียงพิณแล้วก็เสียง เอฟเฟกต์อัน แน่เนาะบางเทื่อ มันติดลิขสิทธิ์โดยที่ YouTube น่ะบ่ได้บอกว่า คลิปนี้มันติดลิขสิทธิ์เด้อจนว่าเราเข้าไปเบิ่งเข้าไปค้นเองเนาะว่า คลิปนั้นมันเรียกร้องลิขสิทธิ์ ก็เลยคลิปนั้นเราก็เลย ได้ส่วนแบ่งรายได้ก็คือประมาณ เก้าสิบส่วนสิบนี่แหละ เขาได้เก้าสิบเราได้สิบ คลิปน่ะแบบขึ้นบ่ฮอดเหรียญซ้ำ กลับมาเบิ่งคืนนะ โอ้ เดี๋ยวบัดนี้อาริต้าถ่ายคลิปแล้วอาริต้าสิ อื้อปลา สิบ่ใส่เสียงพิณ หากคันบ่ใส่เนี่ยย้าน เอฟ ซี ว่าน่าเบื่อเพราะมันเงียบโพดนะ หรือว่า เอฟ ซี มักแบบเสียงธรรมชาติแบบบ่ต้องใส่เอฟเฟกต์บ่ต้องใส่เสียงพิณแบบนี้นะ มักบ่ ปลาหลายอะลิ เฮาก็บ่ได้เอาปลาแต่หึงแล้วเนาะ คักบ่ งามอยู่บ่ เห็นมุมเบิดอยู่บ่ หรือเห็นแต่หน้าข้อย
เห็นหน้าเจ้ากับเพื่อนแล้วก็
สินเห็นบ่
เห็น
นี่แหละบรรยากาศ นี่แม่แป้งก็มาแล้ว เว้าหลายยายห่างเนาะ เฮามื้อนี้ก็สิมา กินตำคือเก่า
ยามมาตำลาว
เอฟซี คือสิถามว่า เฮ็ดหยังเป็นเฮ็ดหยังกินเป็นแหน่ คือเห็นแต่ตำเห็นแต่หยังเนาะ ก็คือพวกเรามักกินส้มตำเนาะ แล้วก็ซี้นดาดอาหารหลักๆ อันอื่นเราก็เฮ็ดเป็นแต่ส่วนหลายเราจะบ่ได้เฮ็ดกิน แต่บางเทื่อเฮ็ดกินแหน่เราก็บ่ได้ถ่ายเนาะ มานี่อาสิจับเบิ่งบรรยากาศ อึ๊บ นี่ ป๊าเสียงปลา สังกามาก
เอออาริตาตอนเราไปโรงเรียนเราหลินนำหมู่แล้วเห็นเกล็ดงูพร้อมเกล็ดงูเห่า
เก็ดงู เล่นนี่งามบ่
งาม
แจ้งบ่ ขออลิต้าขออนุญาตนั่งนี่เด้อ มา เมื่อกี้นี่เกือบขึ้นเนาะ ลืมว่าสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเรือที่เขาเจ้าขอซ้อมเนาะ เฮ้ย ปลา โอ้ ปลาตัวใหญ่อะลิ แต่แท้พ่อเฒ่าลอยนะเนาะ อยากหัว ผู้มาเม่นก็สังเกตฮอดแหวนเนาะ ถือว่าเจ้าก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงข่อยได้ เบิ่งแบบว่า เบิ่งรายละเอียดจนถึงขั้นเห็นแหวนทรงวง แล้วก็สงสัยว่าแหวนนั้นเป็นแหวนไผ <laughs>
มันตะพอขีไปขีมามาจากมืดมืดได้บ่
เอ้า
อ้าอันนั้นไอ เป็นไอบ่อยากกันปานใด
เป็นหยัง นาคานำโชค เฮือนี่ เป็นเฮือบ้านหนองปากซ่องเนาะ เอฟ ซี ปิ่นไปใส่เฮือ เฮือนี่อั่นปกติเขาจะมาซ้อมอะเนาะเห็นแต่ห้าหาหกคน
แต่เรือแฮ่งกว้างนะ คนหลาย
แต่ส่วนหลายเขามักมาซ้อมตอนมืด อาริตาว่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าซ้อมแนวใดแต่เขาเจ้ามาตอนมืด
ตัวใหญ่
มืดก็คือเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ห้าโมงเนาะ เอฟ ซี เฮ้ยถึงแล้วห้าโมง เขาจะมาช่วงประมาณหกโมงหรือหกโมงครึ่งเนาะเพื่อเขาเจ้าหั้นแล้วเวียกแต่ละอย่างเนาะแต่ละคนคันสมมุติว่าผู้หนึ่งแล้วแต่เว้นบัดผู้หนึ่งยังบ่ได้มาเด้ ก็เลยได้ซ้อม ซ้อมอัน ซ้อมค่ำ ไปเข้าไปใน
คนสองสามคนแต่เรือยาวปานนี้
นี่ <laughs> รถไถเขาเจ้าข้าม ข้ามอัน ข้ามพายเรา บรรยากาศสดชื่นผ่อนคลาย
สงบ <laughs> ลิตะเคยเฮ็ดคือเขาแล้วบ่
เบิ่งอันสิเอาให้เบิ่ง
เออ
เขาเจ้าอั่น ไต่พายเราเนาะ เด็ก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  <laughs> มาแต่ไร่แต่นา ปะเราก็สิขึ้นเทิงละ นะ อุ๊ย <laughs> เราก็ สิได้มาปิดคลิปนี้แล้วเราสิไปต่อคลิปใหม่เนาะ ประเด็นเรื่องนี้ก็คือเรื่องคอมเมนต์นั่นแหละ บัดนี้อาริต้าเห็นคอมเมนต์แบบว่า บ่สร้างสรรค์บางเทื่อก็ คลิปนั้นอาริต้าจะบ่ได้ตอบ ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะเราก็ ขอโทษขออภัยเนาะที่บ่ได้ตอบ เทื่อต่อไปถ้ายังมีเมนต์แบบนี้อีกก็อาริต้าจะเลือกที่จะอ่านโดยที่บ่ตอบคอมเมนต์ <laughs> แต่ก็สินำกดใจให้เด้อ คลิปนี้เราก็สิลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาริต้าสาวผมยาวในเด้อแล้วก็อย่าลืมเพิงอากอยเนาะ เดี๋ยวไวๆนี้เราก็สิได้มาถ่ายคลิปนำกันเนาะแต่อาจจะบ่ได้ถ่ายนำกันคู่มื้อ ก็ให้ เอฟ ซี ติดตามไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้เราเนาะ แล้วก็ ลืมเรื่องที่ว่าจะข้ามไปไทยเนาะว่าว่าวันพฤหัสนี้ก็คือยกเลิกบ่ได้ไป เพราะว่าพ่ออ้ายเพิ่งก็ เลาเว้าเลาบ่ได้ไข้มาสี่มื้อแล้วเลาว่า เบิ่งอีกก่อนว่ะ บัดแล้วจั่งไป ถ้าพ่ออ้ายเพิ่งเลาเว้าว่าเออพาพาพ่อไปก็เลยสิพาไปเลยเนาะ นั่นแหละบ๊ายบายทุกคน